ตรงๆนะคะ
อืม
อืม
เอานุ้ยเรื่องเงิน นุ้ยแชร์ยัง แชร์ยัง แชร์แล้ว เรื่องเงินที่หวังไว้จะได้สำเร็จไหม เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าจะหวังไว้จะสำเร็จไหม ยังอ่ะ มันไม่เห็นตัวเงินอ่ะ มันยังไม่เห็นตัวเงินขึ้นอ่ะ ไม่เห็นตัวเหรียญ ไม่ ไม่ ถ้าไม่เห็นตัวเหรียญผมก็บอกว่ายังอะนะ ง่ายดีนะผมตอบตามหน้าไพ่ คือมันไม่มีไพ่เหรียญขึ้น <coughs> ก็เลยบอกว่ายังไม่สำเร็จ เอาง่ายๆเลยนะ เอาละเวลาจะหมดแล้ว นะ ขอบคุณนะครับนะ สำหรับมินิเฮดนะ
คุณจิ๊บจิ๊บนะคะ
อืม
ส่งมาเรื่อยๆเลยนะคะ อาจารย์ท็อปขอบคุณมากนะคะ
อืม ก็อย่างที่บอกกับทุกคนอ่ะ เวลาผมถาม ถามอ่ะ ถามผมอ่ะ ขอถามแบบให้เข้าใจภายใน ภายในบรรทัดเดียว ไม่ใช่แบบมาทีละบรรทัด บรรทัดบรรทัด
คุณน้อย คุณน้อยแชร์ คุณน้อยแชร์ด้วยนะคะ ทำไมคน